ก็สวัสดีทุกคนนะวันนี้ผมทฤษฎีนะ วันนี้เราก็จะมากันที่ประกาศกันเล็กน้อยเนาะก็ประกาศที่จะพูดถึงก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Membership นะ ก็ผมไม่ปล่อยโหวตมาอยู่พักหนึ่งแล้ว และคิดว่าผลโหวตคงไม่มีมากกว่านี้แล้วแหละ เกี่ยวกับเรื่อง Membership เนาะว่าทุกคนมีความคิดเห็นยังไง โดยที่ สาเหตุที่ผมเปิด Membership เนี่ย คือมาจากเรื่องที่ว่าอัลกอริทึมของ YouTube เนาะคือต่างที่เขารู้ก็ดีนะว่าอัลกอริทึมของ YouTube มันค่อนข้างเอ๋อซึ่งมันทำให้ผมเรียกว่าวิดีโอที่อัปโหลดลงไปใช่ไหมถ้าเกิดผมอัปโหลดมันถี่เกินไปอ่ะมันก็จะโดนปิดการมองเห็นไป ยกเว้นวิดีโอสุดท้ายที่ผมอัปโหลดไป ส่วนถ้าเกิดกรณีที่ผมอัปโหลดช้าเกินไปใช่ไหมเอ่อมันก็จะไม่มีคนดูเพราะว่าอัลกอริทึมมันโง่เนาะเพราะงั้นเลยมันเลยทำให้เกิดอาการดองวิดีโอกันค่อนข้างเยอะเนาะถ้าเกิดใครจับไตผมได้ว่าผมเอาวิดีโอไปซุกอยู่ที่ไหนเนาะก็เลยจะเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงเปิด Membership ขึ้นมาก็คือ ผมอยากจะเคลียร์วิดีโอส่วนส่วนนี้ทิ้งไปก็คือใครที่สมัคร Membership เนาะก็ได้สิทธิ์ในการเข้าไปดูก่อนเนาะเพราะว่าวิดีโอที่ผมดองไว้มันค่อนข้างเยอะมาก ส่วนเรื่องที่ข้าใครจะกังวลเนาะว่าจะเป็น Exclusive เฉพาะ Membership เปล่าคือไม่ต้องกลัวนะว่าสุดท้ายแล้วผมก็จะปล่อยอยู่ดีแต่จะปล่อยตามเวลาเนาะตัวประมาณทุก สองถึงสาม วันตามอัลกอริทึมของ YouTube นั่นแหละ ซึ่ง Membership เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นสองเกรดเนาะคือคือแบบแรกก็จะราคา ยี่สิบห้า บาทนะ ก็ผมก็จะแนะนำให้ซื้อเฉพาะแค่ตัวนี้เท่านั้นเพื่อเข้าไปดูวิดีโอที่ผมดองไว้ก่อน และยังไม่ได้ทำการอัปโหลด ส่วนราคา สองร้อย บาทจะเป็น Membership สำหรับการ livestream แต่ถ้าเกิดใครที่ติดตามช่องผมมาอย่างนานเนาะก็จะรู้ว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้ livestream บ่อยสักเท่าไหร่ และบวกกับผมไม่อยากแบ่งด้วยว่า livestream เนี่ยเฉพาะสำหรับ member เท่านั้นเนาะคือไหนๆจะ livestream แล้วผมมองว่าทุกคนควรได้รับเอ่อเรียกอะไรนะได้เห็นทุกคน เพราะนั้นสำหรับตัวราคา สองร้อย บาทใช่ไหมที่เป็น Membership Live Stream ผมก็จะไม่แนะนำให้ซื้ออย่างแรงนะก็ไม่อยากให้ซื้อด้วย แค่ตอนเปิด Membership มันบังคับให้ผมทำเนาะก็เลยต้องจำใจทำไป ก็จะประมาณนี้แหละสำหรับเรื่อง Membership เนาะแต่แน่นอนเลยว่าตัว YouTube เอ่อพวกวิดีโอใช่ไหมที่กองอยู่ใน YouTube อะคือทุกคนก็ยังได้เห็นนะแค่ บางวิดีโออาจจะโดนลัดคิวเนาะแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลากันสักพักหนึ่งเนาะกว่าจะถึงคิวซึ่งถ้าเกิดใครสังเกตได้ได้ คือใน YouTube Short ที่ผมช่วงถ้าได้สังเกตเนาะก็คือช่วงนี้ผมลงประจำเลยเพราะผมกำลังทำการทดลองบางอย่างอยู่ จะสังเกตว่า YouTube Short ผมแม่งลงถี่มาก แล้วก็จะมีวิดีโอหลายตัวที่มันไปอนาคตแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ ในขณะที่วิดีโอที่ยังอยู่ในโกดังมันยัง <laughs> ไม่เดินไปไหนเลยเนาะจากอัลกอริทึมสุดโง่ของ YouTube นะ ก็จะมาแจ้งข่าวกันให้ทราบนะ ประมาณนี้นะ ก็ สำหรับข่าวสารก็น่าจะพักไว้เท่านี้แหละจะเป็นอะไรก็ เรื่องกันไปเนาะแล้วก็เกี่ยวกับอีกอย่างหนึ่งนะ คือตัว ช่องเราเราคงทำกันเฉพาะ company แหละ แบบไป company pure ก็แหละ ส่วนทางฝั่ง Arknights Endfield คือผมก็อยากจะทำนะแต่ว่าเกมมันยังไม่เปิดเนาะก็ถ้าเกิดเปิดก็ผมก็จะไปโฟกัสทำรวมถึงพวกเกม อาร์ ที เอส อื่นๆด้วยอย่างเช่นพวก Tiberian Sun หรือ Red Alert เนี่ยก็อาจจะมีแทรกกันมาบ้างนะแต่ก็คงไปในแนวของ แคมเปญ speedrun กันซะมากกว่าเหมือนที่ผมเพิ่งลงล่าสุดไปเนาะของ จี ดี ไอ อ่า Tiberian Sun ส่วนกรณีของ Minecraft ใช่ไหมคือกระแสตอบรับมันค่อนข้างแย่เนาะเพราะว่านั้นผมคงจะถอดออกจากสายระบบแหละ ไว้ เรียกว่าอะไรนะ เบื่อๆค่อยกลับมาทำคอนเทนต์ Minecraft เนาะแต่อาจจะไม่ได้มีถี่เหมือนช่วง เดือนที่ผ่านมาละอาจจะแบบนานๆมาถมสักทีนึงอะไรประมาณเนี้ย อ่ะสำหรับเรื่องการเปลี่ยนแปลงของช่องเนาะ ส่วนเรื่องนั้นเกม อาร์ ที เอส อื่นๆใช่ไหมหรือไม่พวกเกม sandbox อื่นๆโดยส่วนตัวผมไม่ค่อยมีไอเดียสักเท่าไหร่เนาะ เราก็คงวนๆกันอยู่แค่นี้แหละ อ๋อแต่ถ้าเกิดใครถามหาถึงวอโน่ผมจะบอกว่าผมไม่ได้เล่นนะเนื่องจากที่เต็มๆเนาะเพราะเกนชินมันแดกไปหนึ่งร้อยยี่สิบกิกเนาะ ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายแล้วกันนะ ก็อันนี้ก็คงหมดแล้วแหละสำหรับ ประกาศเนาะ ก็ขอบคุณที่คนขอบคุณทุกคนที่รับฟังแล้วกันนะก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปแล้วกันนะ จะได้อยู่กับเราไปนานๆนะจนถุดลากฟ้าเหวกันเนาะ ใช่ไหมเกิดหญิง